ผมยังไม่ได้บอกเลยนะครับ ว่าผมจะย้ายจากโมคุณเพียว มาอยู่กับคุณแอล
อ้าว ก็นกแก้วบอกฉันว่าตอนแรกเธอจะมาอยู่โมเดลลิ่งฉันไง
แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วครับ
ทำไมถึงเปลี่ยนใจ
แล้วคุณแอลล่ะครับ ทำไมถึงเปลี่ยนใจมาสนใจเด็กที่คุณแอลไม่เคยต้องการ
เธอต้องการอะไรว่ามา ฉันให้เธอได้ทุกอย่าง ขอให้แค่ยกเลิกสัญญา โมเดลลิ่งนั้นแล้วมาอยู่โมเดลลิ่งฉัน
มันจะไม่น่าด้านไปหน่อยหรอคะพี่แอล
คุณเพียวสวัสดีครับ
ขอบใจปีมากนะจ๊ะ ที่บอกให้พี่รู้ว่าวันนี้ ใครนัดเธอมา ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะคะพี่แอล ไม่ต้องตกใจหรอกค่ะ เพียวไม่ได้จะมาด่าพี่แอลนะคะ เพราะเพียวอะเข้าใจว่าพี่แอลเนี่ยคงจะยังแค้นอยู่เรื่องที่เรนอะมาอยู่กับเพียว แต่พี่แอลลืมไปแล้วหรือเปล่าคะ ว่าเรนเนี่ยเป็นคนเดินออกมาจากพี่เอง แล้วเพียวเนี่ย ก็ไม่ได้ใช้ผลประโยชน์หรือว่าบุญคุณ แย่งคนของคนอื่นมา เหมือนกับที่พี่เคยทำตั้งแต่อดีตจนถึงตอนเนี้ย
ฉันต้องการให้ปีแสงมาอยู่โมเดลลิ่งฉัน
ตายจริง ปีจ๊ะ ปีช่วยพูดให้พี่ฟังอีกครั้งได้ไหมจ๊ะว่าสิ่งที่พี่แอลพูดเนี่ย มันเป็นคำสั่งหรือว่าคำขอร้อง
ไม่ว่ายังไง ผมก็ไม่เปลี่ยนใจหรอกครับ
โอ้ เสียใจด้วยนะคะพี่แอล ที่ปีเนี่ยเขาไม่เหมือนพระเอกของพี่ เขาไม่หลงผลประโยชน์ จนลืมคำว่าบุญคุณ
ไม่ว่ายังไงเธอจะไม่เปลี่ยนใจใช่ไหม
ผมรู้นะครับ ว่านี่ไม่ใช่เรื่องง่าย ที่คุณแอลจะยอมลดตัวมาคุยกับเด็กโนเนมอย่างผม ที่ผ่านมา คุณแอลเป็นคนตัดสินว่าอยาก หรือไม่อยากได้ใคร แต่คนเรามันก็อย่างนี้แหละครับ จะเป็นฝ่ายที่ทิ้งคนอื่นฝ่ายเดียวไม่ได้ วันหนึ่ง จะต้องเป็นฝ่ายที่ถูกทิ้งเองบ้าง
โถ ปีจ๊ะไม่ต้องคิดมากหรอกนะจ๊ะ เพราะพี่แอลเนี่ยเขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว เรื่องแค่เนี้ย เขารับได้สบาย
งั้นก็ดีครับ เผื่อต่อไปคุณแอลเจออะไรหนักยิ่งกว่านี้ คุณแอลจะได้รับได้
อ้อ แล้วก็อย่าทำแบบนี้อีกนะคะ มันเสียมารยาท พี่ว่าเราไปกันดีกว่าจะปีเสียเวลา
ตอนนั้นสิ่งที่ฉันกลัว ไม่ใช่การที่ฉันต้องแพ้เพียว แต่ฉันทำให้ลูกเกลียดฉัน ลูกที่ฉันไม่เคยดูแลเขา มันคงเป็นกรรมของแม่ที่เห็นแก่ตัวอย่างฉัน ที่ต้องได้รับมัน
แอล แอลใจเย็นๆไม่เห็นแกจะต้องเครียดขนาดนี้เลย ลูกชายแกก็ทำอะไรไม่เป็นสักอย่างเลย นอกจากไปเรียนการแสดงแล้วก็เรียน acting มา กว่ามันจะได้งานโฆษณาสักตัวมันก็หมดเวลาไปเป็นปีแล้ว แกอยู่ตรงนี้มาตั้งนานแกก็น่าจะรู้ มันไม่มีใครดังเปี้ยงป้างได้ภายในปีเดียวหรอก นอกจากว่าเขาคนนั้นน่ะจะเกิดมาเพื่อเป็นสตาร์
เจ๊ แล้วถ้าปีเป็นคนนั้นล่ะ ถ้าเขาเกิดมาเพื่อเป็นสตาร์ล่ะเจ๊ แล้วเขาไปอยู่กับคนแบบนั้นน่ะ
มาแล้วครับคุณเพียวมีอะไรหรือเปล่าครับ
ฟิล
ครับ
จองคิวครูส้มมาสอน acting ให้ปีด้วย
ฮะ คุณเพียวจะจ้างครูส้มมาสอนการแสดงน้องปีเหรอครับโหตอนนี้ครูส้มอัพราคาค่าสอนสูงสูงสูงขนาดวัวตายควายตีลังกาเลยนะครับ
ฉันไม่แคร์ เพราะลองถ้า EPL มาง้อเด็กคนนี้ถึงที่เนี่ย ก็แสดงว่า มันต้องเห็นอะไรในเด็กคนนี้แน่ๆแล้วฉันนี่แหละ จะเป็นคนปั้นให้ปีแสง ขึ้นมาแทนคุณ รีบไปสิ
อ๋อครับครับผมครับผม
พ่อคะ เรื่องที่ลิฟขอว่ายังไงคะ
ลูกแน่ใจแล้วเหรอว่าจะทำงานฝ่ายการตลาดในบริษัทพ่อ
ใช่ค่ะพ่อ
พ่อเคยบอกให้ลิฟมาทำตั้งนานแล้วแต่ลิฟไม่ยอม แล้วทำไมอยู่ๆถึงอยากทำล่ะลูก
ก็ ลิฟก็แค่เบื่อเที่ยวนี่คะ ลิฟก็อยากมาทำงานช่วยพ่อบ้าง
ไม่ใช่เพราะลิฟไม่พอใจโปรด เลยคิดจะใช้ธุรกิจของเราเล่นงานโปรดนะลูก ลิฟคงรู้ว่ามุกเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าในบริษัทของเราอยู่หลายตัว ลิฟเลยตั้งใจจะทำงานฝ่ายการตลาดเพื่อที่จะแกล้งเขา ใช่ไหมลูก
มันก็สมควรไม่ใช่เหรอคะพ่อ
สมควรตรงไหนในเมื่อโปรดไม่ได้ทำอะไรผิด ลิฟเป็นฝ่ายถอนมั่นโปรดเองแล้วลิฟมีสิทธิ์อะไรที่จะไปหวงโปรด
พ่อนี่ลิฟเป็นลูกพ่อนะทำไมพ่อไม่เข้าข้างลิฟอ่ะ
พ่อเข้าข้างลิฟถ้าลิฟทำถูก แต่นี่ลิฟทำผิด พ่อไม่ช่วย
นี่ข่าวต่อไปดีกว่าข่าวร้อนจริงอันนี้ร้อนมากอยากพูดมากๆเลยนะเพราะว่าล่าสุดมีข่าวเฉาของนางเอกซุปตา นางเอกซุปตาคนนี้จะอธิบายยังไงดีเขาเป็นเครื่องประดับอะขาวๆกลมๆพอไว้ที่คออยู่ในหอยอะนั่นแหละชัดเจนที่สุดเลยเขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยเปิดตัวคบกับไฮโซดังไงอยากสบายโอ้โหแต่ล่าสุดครับทุกคนครับเลิกจ้าพังจ้า เต็มหักจ้า น่าสงสารน่าสงสารที่สุด เพราะว่า ไฮโซสาวเจ้าของตัวจริงเนี่ยที่ชื่อเล่นเหมือน ทากันปากแตกทาสีก็ได้อะชื่ออะไรไม่รู้ไม่พูดแล้วกันนะเขากลับมาจากเมืองนอก เปิดตัวกลางงานเลยว่านางเอกซุปตาเนี่ยไปแย่งผัวเขา ใครจะเชื่อนะ ว่านางเอกในจอเนี่ย จะกลายเป็นนางร้ายนอกจอซะอย่างนั้น
มึงพูดขนาดนี้มึงยังมีหน้ามาบอกว่าใบ้ไปเยอะ เหลือแต่ชื่อเท่านั้นแหละที่มึงไม่ได้พูดอ่ะ โจ้ไอ้สันดานมา
ว้ายโอ๊ยเดี๋ยวก่อนโอ๊ยใจเย็นๆนั่งลงก่อนนะคะโอ๊ยใจเย็นๆก่อนนะคะ คุณแอลคะ พูดถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย จริงๆเราน่าจะฟ้องได้นะคะเพราะเขากำลังดูหมิ่นนักแสดงเราอยู่
นั่นน่ะสิ
ถ้าเราฟ้องอ่ะ มันก็เหมือนกับว่าเราร้อนตัว
โอเค ไม่ร้อนตัวไม่ฟ้องแล้วมุกกับคุณทรงโปรดต่อไปนี้จะทำยังไงจะปล่อยให้มันด่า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 อยู่อย่างเงี้ยเหรอแอล
แอลถามมุกแล้ว แล้วมุกเขาก็บอกว่าให้รอดูว่าคนต้นเรื่องเขาจะเอายังไง
ตอนนี้มีกระแสข่าวว่าน้องมุกเป็นนางเอกหน้าด้านแย่งแฟนชาวบ้านคุณโปรดรู้สึกยังไงกับข่าวนี้บ้างคะ
ผมสงสารคุณมุกครับ และผมก็โกรธพี่ๆนักข่าวมากที่ไม่ได้มีข้อมูลขนาดนั้นแต่เอาข่าวไปลง มันไม่ถูกต้องนะครับ
เอ๊ะแต่ว่าคุณลิฟเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์นะคะว่ายังคบกับคุณโปรดอยู่
ค่ะ
คือคุณลิฟมาก่อนส่วนน้องมุกเนี่ยมาทีหลังก็แปลว่าคุณมุกเนี่ยแย่งของของคนอื่นนะคะ
ใช่ค่ะ
ผมไม่ใช่ของของใครทั้งนั้นครับ เห็นแหวนนี้ไหมครับ นี่คือแหวนมั่นของลิฟ ลองคิดดูสิครับว่าทำไมแหวนมั่นของลิฟถึงมาอยู่ที่ผม
นี่คุณโปรดกำลังจะบอกว่าคุณโปรดถอนมั่นคุณลิศงั้นเหรอครับ
ยังไงคะ
คุณลิฟถอนมั่นผมตั้งแต่ต้นปีที่แล้วครับ ตอนนี้ผมไม่มีคู่มั่น และคุณมุกก็ไม่มีใคร คนโสดสองคนจะคบกัน ผมว่ามันไม่ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้พี่ๆนักข่าวแก้ข่าวให้ผมกับคุณมุกด้วย เพราะตอนนี้คุณมุกเข้าใจผิดแล้วก็โกรธผมมาก ผมหวังว่าพี่ๆนักข่าวและประชาชนทั้งประเทศ จะเลิกด่าคุณมุก และช่วยผมอธิบายให้คุณมุกเข้าใจถึงความจริง เพื่อให้คุณมุกหายโกรธผมด้วยครับ
คุณโปรดนี่เขาก็แมนเหมือนกันนะคะ อุตส่าห์มาให้ข่าวเพื่อช่วยคุณมุกอะ นี่ตอนนี้นะคะ ในเน็ตเนี่ยชาวเน็ตแห่กันเชียร์ให้คุณมุกกับคุณโปรดเนี่ยกลับมาคืนดีกันค่ะ และไอ้กระแสลบที่เคยบอกว่าคุณมุกแย่งแฟนชาวบ้านเนี่ย ก็เงียบแล้วหายเกลี้ยงเลยค่ะ นี่ค่ะ คุณมุก แล้วคุณมุกจะเอาไงต่อคะเนี่ย จะเลิกกับคุณทรงโปรดอย่างเด็ดขาดเลยหรือว่าจะ ใจอ่อนหายโกรธแล้วก็กลับมาคืนดีกันนะคะ
เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับแทนนะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของมุกกับคุณทรงโปรด แทนไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่งอีกแล้ว
เรียบร้อยถึงแล้ว พี่อินดี้ดูก่อนนะ คุณมุกจะเอาอะไรลงบ้างอะคะ
หยิบรองเท้าส้นสูงสีดำให้มุก
อ๋อได้ค่ะ โอเค รองเท้าส้นสูงสีดำนะคะ คุณมุกคะ ไม่มีอะค่ะ
จะไม่มีได้ยังไงอินดี้มุกเป็นคนวางไว้เอง ไปหาดีๆไป
ค่ะ คุณทรงโปรด
คุณมุกครับ ผมมีเรื่องต้องคุยกับคุณ
อินดี้ มุกยังไม่พร้อมจะคุยกับเขา ไล่เขาไปซะ
ผมไม่กลับครับ จนกว่าคุณจะยอมคุยกับผม
ไม่ได้ค่ะคุณทรงโปรดทรงโปรด มุกขอร้อง กลับไปซะค่ะ เราไม่มีอะไรต้องคุยกันอีก
แต่ผมมีครับ นี่คือแหวนมั่นของผมกับลิฟ ผมกับลิฟถอนมั่นกันแล้ว และเราก็เลิกกันแล้วจริงๆ ทีนี้คุณคุยกับผมได้หรือยังครับ แม่ของผมกับแม่ของลิฟเขาสนิทกันมากครับ ผมกับลิฟก็เลยรู้จักกันตั้งแต่เด็ก
ถ้าคุณจะมาเล่าเรื่อง love story อะไรของคุณเนี่ยก็พอเลยค่ะ มุกเล่นละครน้ำเน่ามาเยอะมากละ มุกไม่อยากฟัง
เดี๋ยวครับคุณมุก
ปล่อย
โอเคครับ ผมกับลิฟ ถูกผู้ใหญ่จับคู่กันมาตั้งแต่เด็ก แม่ผมบอกผมตลอดว่าผมเป็นลูกผู้ชาย ผมต้องดูแลผู้หญิงเพราะฉะนั้นผมถึงจำว่าหน้าที่ของผมคือผมต้องดูแลลิฟ ผมถึงเข้าใจว่า ลิฟ คือความรักของผม แต่เราก็มั่นกันตามที่ผู้ใหญ่ต้องการ
คุณจะบอกว่าคุณมั่นกับคุณลิฟโดยที่ไม่ได้เต็มใจ
ไม่ใช่ครับ ผมเต็มใจมั่นกับลิฟ เพราะลิฟคือแฟนคนเดียวของผมและลิฟคือรักเดียวที่ผมรู้จัก ผมรักลิฟมากนะครับ ผมรักลิฟมากกว่าตัวเองด้วยซ้ำ ผมยอมลิฟทุกอย่าง ลิฟมาขอผมถอนมั่น เพื่อจะไปคบกับคนอื่น ผมก็ยอม ลิฟมาขอผมถอนมั่น เพื่ออยากจะไปเที่ยวแบบไม่มีพันธะ ผมก็ยอม ทุกความผิดที่ลิฟเคยทำ ผมให้อภัยเธอเสมอ ทุกครั้งที่ลิฟกลับมาขอคืนดี ผมก็ใจอ่อน เห็นไหมคุณ ผมทำตัวเป็นเหมือนของตายที่เธอจะไป หรือจะมา เมื่อไหร่ก็ได้
แล้วถ้าคุณรักคุณลิฟขนาดนั้น คุณจะมายุ่งกับมุกทำไม
เพราะผมมั่นใจครับ ว่าคุณจะไม่มีทางทำกับผมแบบนั้น ตั้งแต่วันที่ผมได้เจอคุณ ความรู้สึกของผมที่มีต่อลิฟ มันไม่ใช่ความรักอีกต่อไปแล้ว ผมจะรักลิฟได้ยังไงครับ ในเมื่อผมรักคุณ คุณมุก ตลอดชีวิตของผม ผมทำทุกอย่างเพื่อธุรกิจ เพื่อครอบครัว ทำทุกอย่างที่แม่ผมต้องการ แต่ครั้งนี้ผมจะทำตามความรู้สึกของตัวเองและผมก็อยากให้คุณทำตามความรู้สึกของคุณเหมือนกัน สิ่งที่ผมอยากจะพูด มีแค่นี้ครับ
คุณโปรดคะเดี๋ยวค่ะ ที่คุณพูดมาทั้งหมดน่ะ คุณพูดเรื่องจริงเหรอคะ
คุณมุก ขอให้ผมได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ กับคุณมุกได้ไหมครับ ผมขอโทษนะครับคุณมุก ผมขอโทษจริงๆ
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณลิฟถอนหมั้นผมตั้งแต่ต้นปีที่แล้วครับ ตอนนี้ผมไม่มีคู่หมั้น และคุณมุกก็ไม่มีใคร คนโสดสองคนจะคบกัน ผมว่ามันไม่ผิดนะครับ
พี่แทนคะ ถ้าพี่แทนง่วงไปนอนก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวปลาทูเช็ดจานตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยปลาทูขอเข้าห้องน้ำแป๊บเดียว แล้วเดี๋ยวปลาทูกลับแล้วค่ะ
ปะทู ไม่ต้องมาอ้างหรอกนะว่าจะเข้าห้องน้ำอ่ะ ถ้าอยากจะหาเหล้าในห้องตรงไหนก็ เชิญหาให้เต็มที่เลย
ได้ใช่ไหมคะ คุณนายนะคะพี่แทน ดูสิ มี ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณแอล ค่ะ ในห้องน้ำใต้ฝ้าในถังขยะปลาทูเช็คดูหมดแล้วค่ะห้องพี่แทนคุณเนี่ย no แอลกอฮอล์ค่ะและส่วนพี่แทนคุณเนี่ยแหละคะอาบน้ำแล้วก็เข้านอนเรียบร้อยแล้วค่ะปิดจ็อบงานนี้นะคะคุณแอล ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลเชน แกอยู่บ้านหรือเปล่า
นี่พ่อยอมให้ลิฟมาดูแลงานฝ่ายการตลาดของบริษัทแล้วเหรอคะทำไมอยู่ๆพ่อถึงเปลี่ยนใจล่ะคะ
ตอนแรกพ่อก็ไม่อยากจะยุ่งหรอกนะ แต่การที่โปรดให้สัมภาษณ์แบบนั้น มันไม่ไว้หน้ากันไปหน่อย แต่ริบก็อย่าทำอะไรรุนแรงซะจนบริษัทพ่อโดนโจมตีเองก็แล้วกัน ทำแค่ให้โปรดรู้ว่าเขาคิดผิดที่ทำแบบนั้นกับลูกสาวพ่อ
ดิวค่ะ ขอบคุณนะคะพ่อ ลิฟจะไม่ทำให้พ่อผิดหวังเลยล่ะค่ะ